بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ในช่วงเวลานี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของรอมฎอนอันประเสริฐนะครับ ก็เป็นโอกาสดีผมถือว่าเป็นโอกาสดีมากสำหรับคนที่เอ่อ เขาอาจจะทำตัวไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่า เป็นข้อที่เป็นพฤติกรรมที่ติดอยู่กับตัวนะครับ เป็นโอกาสดีที่จะปรับพฤติกรรมทั้งหมดนะครับที่มันไม่ดีในช่วงของรอมฎอนนะครับ คนที่ เอ่อ ติดยาไม่ว่ายาประเภทไหนชนิดหนักชนิดเบาทั้งหมดเนี่ยเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เลิกในช่วงของรอมฎอนคนที่มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องเราจะมาเราสามารถที่จะปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงได้ในรอมฎอนนี้นะครับ การรับประทานอาหารการปฏิบัติตัวความคิดแล้วก็เรื่องของ จิตใจ อีหม่านทั้งหมดเนี่ยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นในช่วงของรอมฎอนนี้ เราจะขอคุยอย่างละเอียดนิดนึงในเรื่องของบุหรี่นะครับบุหรี่เราได้ยินได้ฟังกันมาเยอะพอสมควรแล้วแต่ผมอยากจะให้คนที่ยังติดอยู่ ใช้โอกาสรอมฎอนนี้ในการเลิกบุหรี่ไปเลยนะครับ บุหรี่เนี่ย งานวิจัยได้ชี้ชัดแล้วก็ บอกถึงอันตรายของมันไว้อย่างมากมายเหลือเกิน เราบอกว่าบุหรี่เนี่ยเป็นต้นเหตุของโรคต่างๆเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างนะครับบุหรี่เนี่ยจะเป็นต้นเหตุของโรคตั้งแต่ ทุกส่วนนะครับที่ควันบุหรี่ผ่านเข้าไปเนี่ยจะเกิดมะเร็งได้ทุกจุดเลยนะครับตั้งแต่ริมฝีปากตั้งแต่โพรงจมูกหลอดลมไปถึงปอด แม้กระทั่งว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็มีงานวิจัยที่จะชี้ว่าบุหรี่เนี่ยเป็นต้นเหตุของการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะด้วยนะครับ และอันตรายอื่นๆเนี่ยเรื่องของการทำให้ระบบเลือดเสียไป หลอดเลือดของร่างกายเนี่ยมีความบกพร่องมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดก่อให้เกิดโรคมะเร็งหรือโรคทางไต ทั้งต่างๆเหล่านี้เนี่ย บุหรี่เป็นต้นเหตุทั้งสิ้น เราเนี่ยแค่ได้ยินแค่นี้เนี่ยว่ามัน มันก็รู้สึกอันตรายเหลือเกินแล้วแต่ไม่ใช่แค่นั้นโทษของมันเนี่ยผลกระทบของคนรอบข้างเราเนี่ยคนที่สูบบุหรี่อยู่เนี่ยจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับได้รับพิษหรือว่าอันตรายจากบุหรี่ของเราด้วย คนที่เป็นพ่อบ้านเป็นคุณพ่อถ้าว่าสูบบุหรี่ข้างๆลูกเนี่ยลูกยังเล็กนิดเดียวนะครับเขาจะต้องรับพิษของบุหรี่เข้าไปอย่างเต็มๆนะ ก็อันตรายของบุหรี่เนี่ยเราคงไม่พูดมากนะครับแล้วก็สิ่งที่ฮารอมที่อยู่ในบุหรี่อีกมากมายเนี่ยเราไม่ต้องพูดมากนะครับว่าเรื่องนี้เราสามารถที่จะสรุปได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมอย่างชัดเจน เราอยากจะให้ใช้โอกาสของรอมฎอนนี้ในการเลิกบุหรี่นะครับเราสามารถที่จะงดการสูบบุหรี่ได้ตั้งแต่ซุฮูร กลางวันซุฮรีอัสรีเนี่ยจนกระทั่งจบครึ่งวันผ่านไปเนี่ย สิบสอง สิบกว่าชั่วโมงเนี่ยผ่านไปเนี่ยโดยที่ว่าเราไม่สูบบุหรี่เลยเราพยายามนิดนึงนะครับว่า ช่วงเวลาที่ละศีลอดแล้วเนี่ยเรางด งดอดใจให้ได้ นะครับผ่านเวลาไปเนี่ยแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยเราพยายามงดวันหนึ่งอัลฮัมดุลิลละห์เราถือว่าเป็นความสำเร็จของเราที่เราสามารถที่จะงดบุหรี่ได้ในวันนี้ เราเพิ่มอีกวันหนึ่งเราถือศีลอดในวันถัดมาเนี่ยอยู่กับอัลลอฮ์ การที่จะงดบุหรี่ได้เนี่ยเขาบอกว่าประเด็นสำคัญเนี่ยเรื่องของจิตใจ อย่าให้จิตใจมันว่างเปล่ามันจะคิดถึงบุหรี่นะครับคนบอกว่าเขาบอกว่าการที่จะงดเว้นพฤติกรรมอะไรได้เนี่ยจะต้องมีสิ่งที่แทนที่อะไรที่จะมาแทนที่พฤติกรรมที่ไม่ดีของการสูบบุหรี่นี้นั่นก็คือพฤติกรรม หรือว่าจิตใจหัวใจของเราที่จะเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์มากขึ้น เราจะทิ้งเวลาของการสูบบุหรี่ไปหันมา คิดถึงอัลลอฮ์หันมาอ่านกุรอานหันมาฟังบรรยายหันมาทำดีกับคนอื่นอย่าให้ตัวเองอยู่ว่างนะครับพอเวลาที่อยู่ว่างเนี่ยเนี่ยก็คิดถึงบุหรี่มันไม่แปลกนะครับหัวใจของคนมันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นธรรมชาติของหัวใจของคนนะอย่าให้หัวใจมันว่างเปล่าแทนที่หัวใจของเราด้วยสิ่งที่ดีๆนะครับ เราเนี่ยถ้าหากว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยชี้ว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะงดมันได้หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปมันอาจจะมีความรู้สึกที่อยากอยู่บางคนเนี่ยกระวนกระวายแล้วก็อยู่จิตใจเนี่ยอยู่ไม่สุขเลยนะครับว่าคนที่เลิกบุหรี่เป็นความ ความทรมานของคนที่สูบบุหรี่นะครับ เราเลิกได้อาทิตย์หนึ่งเพิ่มเข้ามาเป็นสองอาทิตย์อินชาอัลลอฮ์นะครับพอถึงช่วงเวลาของสองอาทิตย์สามอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปทั้งหมดแต่แน่นอนนะครับมันต้องแลกกันความเจ็บปวดความทรมานของคนที่เลิกบุหรี่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีได้แต่ขอให้เราคิดถึงอัลลอฮ์คิดถึงคุณค่าผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่เราจะได้รับหลังจากที่เลิกบุหรี่ไปแล้วนะครับขอให้เราเนี่ยพยายามตระหนักเรื่องนี้ว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุของการก่อมะเร็งไม่ใช่แค่ตัวเองแต่เป็นการทำร้ายคนอื่นด้วยมาเป็นถือว่าเป็นมหันตภัยร้ายแรงอย่างหนึ่งเหมือนกัน และงานวิจัยอื่นๆที่จะชี้ว่าบุหรี่นี่แหละเป็นต้นเหตุของการติดยาอื่นๆด้วยงานวิจัยชี้ว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ย สิ่งที่เขาเริ่มต้นคือเริ่มจากบุหรี่ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เยาวชนของเราเนี่ยหลุดจากวงจรนี้ไม่ติดบุหรี่ในช่วงของวัยรุ่นได้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์นะครับเขายาเสพติดแล้วก็ปัญหาอื่นๆอีกมากมายเนี่ยจะถูกตัดออกไปจากวงจรเราสามารถที่จะตัดวงจรของการติดยายาเสพติดอื่นๆด้วยด้วยการเริ่มจากการตัดวงจรของบุหรี่ เลิกที่ตัวเองเลิกที่คนรอบข้างนะครับพยายามที่จะตักเตือนสังคมที่จะเลิกสูบบุหรี่พยายามที่จะทำให้เริ่มต้นจากบ้านของอัลลอฮ์เนี่ยมัสยิดเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าเออเป็นสถานที่ต้องมีเกียรติ ต้องให้เกียรติกับมัสยิดด้วยการไม่สูบบุหรี่ในมัสยิดเห็นคนอื่นสูบเนี่ยเราต้องทำหน้าที่ในการตักเตือนเราเข้าใจเขาเราเพราะเราเคยผ่านในกระบวนการนี้เนี่ยเราจะเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะเตือนคนอื่นด้วยนะครับผมขอให้ใช้โอกาสนี้ให้ดีที่สุดในการที่จะเราเนี่ยจะเลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับเลิกสิ่งไม่ดีตัดออกไปจากชีวิตอินชาอัลลอฮ์นะครับเราหวังจากอัลลอฮ์ซึ่งการตอบแทนที่ดีแล้วก็สมบูรณ์เราหวังความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เรดอเราที่สุดนะครับ ก็ขอฝากเพียงแค่นี้นะครับ ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิก อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย